โยโย่และสวัสดีครับน้องๆทั้งหลาย วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ pjibgamer นะครับกับ Incredibox นะครับ วันนี้เราจะมาเสนอ mod นะครับที่ชื่อว่า Augury นะครับ Augury ที่อยู่ใน mod หลัก arbox นั่นเองนะครับ และก็จากคำเรียกร้องของน้องๆด้วยนะว่าให้ PJIB ทำให้จบนะครับทั้ง3 chapter นะครับ ก็จะมี Airline มี Augury แล้วก็มี Arms ด้วยนะครับ ดูนะครับ คอมเมนต์จากน้องๆนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างดูนะ น้องปั๊ปปี้แฮปปี้เฟอร์รี่3824ไงครับพี่ครับน้ำยิง Airline กับ Augury เรื่องมันสลับกันน้ำจริงมันต้องเป็น Augury อะไรวะเนี่ย ที่ ที่จะถึงจะเป็น Airline ที่หลัง นี่ spoil มาหนึ่งเนี่ย <laughs> พี่ครับ mod Airline Story 2 แล้วก็ Augury Story 1 แล้วก็ Arm 3 ครับผมไปดูเนื้อเรื่องมาแล้ว ผมรู้ดีครับพี่ นี่คนที่2นะ พี่ครับช่วยทำพี่ครับต่อจาก Arbox ช่วยทำ mod Incredibox The Last Day อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ขอโทษครับที่มาช้าพอดีย้ายบ้านเสร็จเอาไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่ ขอ Evil Eye โอเค ขอ Evil Eye ได้เลยได้เลยครับนี่โชว์ตอบสดให้น้องๆดูเลยนะจริงๆก็ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ Skibidi อันนี้ไม่เกี่ยวนะ Two Face โอเค Arm สนุกมากนะครับ Arm เดี๋ยวทำต่อนะ แล้วก็ Evil Eye นะครับก็มีมา 2-3 อันแล้วนะ นี่ต่อไปก็อันที่ 3 ชื่อ Augury ครับ แล้วก็ เล่นอันที่ 3 จบแล้วก็ Arms นะ Arms นะครับนี่อันนี้ก็บอกนะ อันที่ 2 ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของการไล่ล่านะ จริง ๆ แล้วอันนี้มัน อันที่ 2 คืออันแรกคือ Augury นะเดี๋ยวพี่จิ๊บมีทำรายละเอียดไว้นะครับ แล้วก็มี mod ดีนะครับ แต่คนสร้างไม่อยากจะพูดนี้นะดราม่ากับ mod นี้มากเลยนะคนสร้างนะครับ เอาละโอเค ก็มาตอบคอมเมนต์น้องๆนะครับ มันก็เยอะพอสมควรนะเนี่ย Evadare อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ น้องๆมาคอมเมนต์เยอะมากนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับที่เอ็นดูพี่ชิปนะครับในการทำ Incredibox นะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับสำหรับการที่น้องๆมาคอมเมนต์นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูประวัติกันสักนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ตัวเกมมันจริงๆครับว่า story มันจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลของ Augury กันสักนิดนึงนะครับ Augury เนี่ยเป็น episode หนึ่งใน mod ของarbox นะ ก็ถูกผลิตมาโดย คุณ RB Series นะครับ ซึ่งเป็น ตัวที่ 2 นะ เป็น episode ที่ 2 นะครับใน arbox นะครับ ตัว mod เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็น mod ที่ออกมาหลังจาก Airline นะ แต่มันกลับกลายเป็นว่า ทุกคนส่วนใหญ่นะครับเข้าใจว่ามันเป็น mod ที่เกิดขึ้นก่อนหน้างงไหม เวลาออกมาทีหลังนะครับแต่เนื้อเรื่องมันดันเป็นเนื้อเรื่องก่อนหน้าของ Airline นะครับ Augury เนี่ยออกมาในเดือนกรกฎาคมวันที่30ครับปี 2022 นะ5 เดือนนะครับหลังจากที่ตัว Airline ออกเวอร์ชั่นเต็มมานะครับ ก็เพราะว่านะครับถ้าดูจากใน ส่วนของ Story พี่จิ๊บ spoil นิดนึงนะคนที่ชื่อไม้นะครับ ซึ่งไม้เนี่ยเป็นตัวเดียวกันกับใน mod Airline นะครับ ก็กำลังจะเดินทางขึ้นนะเครื่องบินนะครับ board a plane นะ และกำลังที่จะไปที่ฐาน Mystery นะครับฐานลึกลับของทีม Blue นะครับก็คือเจ้าตัว ที่ปล่อย Wi-Fi นั่นแหละครับมันก็จะไปถึงเนื้อเรื่องที่2ก็คือ เนื้อเรื่อง Airline แต่ดันกลายเป็นว่า Airline ออกมาก่อนนะ ออกมาก่อนนะครับ Augury ออกมาทีหลังนะครับ ซึ่งตัว Augury เนี่ยมันก็จะมีโบนัสด้วยนะครับถ้าใครโหลดตัวเก่ามาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะถ้าใครโหลดตัวใหม่มานะครับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็จะมีโบนัสเพิ่มขึ้นมานะในส่วนโบนัสเนี่ยจะใส่เข้ามาตอนหลังนะครับมาตอนประมาณเดือน September หรือเดือน October คือเดือนกันยาตุลาอะไรประมาณนี้นะก็จะมี story มาเพิ่มนะครับซึ่งวันนี้พี่จิ๊บก็จะ โหลดมาแล้วนะครับ ซึ่งพี่จิ๊บได้โหลดมาแล้วแหละนะครับโดยที่เป็นตัวที่เป็นโบนัสครบแล้วนะครับ3 story นะ เดี๋ยวไปดูของจริงกันดีกว่าครับว่า story กับเรื่องราวที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้มันจะตรงกันไหมนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูครับ เอาเลยครับน้องๆและก็มาพบกับ arbox นะครับเวอร์ชั่น3นะครับ Augury นะซึ่งนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่3นะครับต่อจาก เนื้อเรื่องเก่านะครับที่พี่จิ๊บเล่นไว้คลิปที่แล้วนะครับนั่นก็คือเนื้อเรื่อง Airline นั่นเองนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยครับ โอเคมี3 story นะบอกไว้เลยนะครับต้องปลดล็อกนะ bonus track นะครับแล้วก็มี20 ตัวนะครับก็ต้องมีตั้งแต่ beat พวก rhythm beat นะครับพวก vocal พวกอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราลองไล่ไปทีละ sound ทีละเสียงเลยแล้วกันนะเริ่มจากตัวสีน้ำเงินตัวแรกครับ อันนี้เป็นกลอง แต่เป็นกลองที่เป็นลมอะบุบบุบบุบ โอเค โอ้มีรัวว่ะเฮ้ย โอเคตัวที่สองฟึบ ตัวนี้เป็น sound echo เนี่ยเป็น เสียง ประมาณเสียงเคาะ แต่มี echo มี delay โอ้โหมีทุกอย่างเลยนะครับ reverb ทุกอย่างใส่ทุกอย่างเนาะ โอเคตัวถัดไปปุ๊บ คล้ายๆกันฮะ มี delay เสียงเคาะนะ มีรัวมีรัวมีรัวจังหวะสุดท้าย นี่ฮะ อันนี้ story นะ หมอนี่ใครวะ คล้ายๆกับเสียงพูดนะออกไมค์นะครับปุ๊บตัวถัดไป เฮ้ย เสียงคล้ายๆกันพวกนี้นะตัวจังหวะ beat rhythm พวกนี้นะครับ มันเป็นเสียงเคาะๆคล้ายๆกันหมดเลยนะสีแดงฮะ มาเลยนะ เบสนะครับ เป็นตัวที่อยู่ใน story ด้วยนะ เป็นเบสนะโอเคตัวนี้หัว เนี่ย หัวสีแดงๆฟึบโอ้โหหน้ากาก โย่ว่าไงพวก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ตกใจ ไอ้บ้า ทำอะไรของเองเนี่ย แอ๊กเฮ้ย หมอนี่นักฆ่าหรือเปล่าวะ เฮ้ย ตัวนี้แสดงเครื่องหมายผิดฮะ ขึ้นที่หน้าผากนะ ปุ๊บตัวถัดไป โอ้ตัวนี้เท่ว่ะแอนิเมชัน โอ้โห เหมือนรวบรวมลมเข้าไปครับแล้วก็พ่นออกมานะ เจ๋งว่ะ ถัดไป นี่อยู่ใน story ด้วย เหมือนตัว ก่ออิฐปูน <laughs> อิฐมอน ดูดิ มีปูนมีอิฐอะไรวะเนี่ย นะตัวถัดไปฮะสีม่วงแถวล่างนะ โอเคมาแล้ว เมโลดี้ฮะ เสียงหลอนๆนี่นะ มา เป็นเหมือนแกรนเปียโนนะเนี่ย โอ้ย ถ้าเป็นสีเหลืองฮะน้องๆ โอเคถัดไป โยโย่ เอ้ยเจ๋ง ตัวนี้มันนะตัวนี้มัน ถัดไปคุณตำรวจหัวม่วง มา ทำปากเหมือนกัน <laughs> ทำได้ ถัดไป เฮ้ย เจ๋ง เฮ้ยเสียงมันเท่ว่ะตัวนี้ ดูดิ คอขึ้นขึ้นลงลงไป สีน้ำเงินนะ โอ้นี้เป็น vocal แล้วนะ อะไรวะพูดอะไรสักอย่างอะฟังไม่ออก พูดปกติก็ฟังไม่ออกอยู่แล้วนะยังมาพูดซุบซิบ ซุบซิบนินทาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อุ้ย ตัวนี้ เหมือนโดนตัดหัววะ น้อง หัวไม่เท่ากันน่ะ เหมือนต่อไม่ติดอะ ดูดิ เอ้ยเจ๋งว่ะชอบชอบชอบ ถัดไปอะแว่น นี่ เฮ้ย ฟังกลางคืนก็หลอนดี โอเคแต่ก็ใช้ได้ครับตัวสุดท้ายแล้วนะ ฮึบ ฮะ เสียงเหมือนคนไอฮะ เออว่ะ นี่ เพลงมันว่ะโอเค ได้ทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามา story กันฮะ story ใช้แถวบนหมดเลยนะ1 4 6โอเค 1 4อะไรอีกนะ6แล้วก็นี่อีก2อันนะ โอเค bonus complete มา story ที่1ฮะ จัดไป ดูซิว่าจะเป็นยังไง มาแล้ววะ เป็นคนขับเครื่องบินนะ หมอนี่เกี่ยวอะไรกับ อ๋อน่าจะเกี่ยวกับ airline ฮะ เครื่องได้บินขึ้นไปนะ แฟบ มีเจ้านี่ติดตามมาว่ะเฮ้ยใครอะ คิดว่าจะหลบพ้นนั่นเหรอฉันเห็นเงา วับ เดินกลับไปอะ Amethyst Land แล้วอะไรวะเนี่ย Amethyst หมอนี่ไม่รู้หรือว่าถูกสะกดรอยมา Destroy the Scarlet Teams Join us now เฮ้ยเขาบอกให้ทำลายทีมอะไรสักอย่างหนึ่งว่ะ ให้ทำลายทีมอะไรบางอย่างนะครับ เอยา แล้วก็โบนัส unlock ครับเนื้อเรื่องที่2โอเคเราใส่ไป2อันแล้วนะ เอาแล้วตัวไหนเป็นตัวไหน <laughs> โอ้ออกก่อนแล้วกันนะ ออกก่อนให้หมดก่อนแล้วกัน โอเค story ที่2ฮะ1 2 3 4 5เฮ้ยนี่คือ story 2เจ๋งว่ะไป story ที่2กันฮะ เสียงแบบ คนละคีย์เลยว่ะ มาแล้ว หมอนี่ บอลลูนนี่ว่ะ นี่ไงไอ้ตึกนี่ไงไอ้ตึกที่ตัวนั้นมัน ตายอ่ะถูกจัดการไปแล้วนี่ไง ยังมีชีวิตอยู่นี่ไงหมอนี่ไง จริงๆมันก็ยังไม่ตายนั่นน่ะ ลงเครื่องบินมาแล้วครับหรือว่าเป็นหมอนี่วะ ปลอมตัวหรือเปล่าวะ นี่ไง Cop Company Destroy อ๋อเจ้านี่คือในทีมฮะ ว่าถอดหน้ากากแล้วเป็นเจ้านั่นแน่นอนเลยอะ ว่าแล้วเชียวนี่ไง ว่าแล้วน้องๆมันยังไม่ตาย แล้วมันก็จัดการเจ้า Wi-Fi ในตอน Airline ไปแล้วนะ นี่ครับ เนื้อเรื่องมันต่อกันนะเนี่ย อ่ะ โอเค เนื้อเรื่องสุดท้ายว่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อ่ะ แล้วก็ฟึบฟึบ เฮ้ยเจ๋งว่ะเนื้อเรื่องนี้ไอ้ ซาวนี้เจ๋งว่ะ เอาเลยครับไปดูกัน story สุดท้ายของเนื้อเรื่องนี้ครับ จัดไป มา แล้วไงพระเอกของเราฟึบนี่ ฉันรู้ว่าแกสะกดรอยตามฉันมา ทำลายไอ้ตึกนี้ฉันจัดการเจ้าหมอนั่นไปแล้ว เอาละ นั่นไง Fast Service นี่มันเพลงของนี่นี่หว่า Airline นี่หว่า โอเค ก็แค่เดินไปทางนี้แล้วไปทำลายซะ ไม่ใช่ปัญหา นี่ไง ตอน Airline ฮะน้องๆ เอา warm welcomes fast service เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันไหนตกลงอันไหน อันแรกอันที่สองวะเนี่ย น้องๆ ดูแล้วมันเรียงยังไงวะเนี่ย อันไหนเริ่มก่อนนะน้องๆ ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะ เหมือนอันนี้มันจะมาทำลายทีหลังนี่ว่า หรือว่าอันนี้ก่อน Airline วะ นะครับ งงๆนะ เอาล่ะ ถ้าพี่จิ๊บเข้าใจไม่ผิด อันนี้น่าจะก่อน Airline วะ เพราะเรื่องมันเป็น story ต่อ Airline นะเนี่ย มันยังไม่ได้ฆ่าไอ้หมอนั่นเลยอะ ใช่ปะวะ งงแล้ววะ เฮ้ยน้องๆ ฝากคอมเมนต์กันหน่อยครับ ใครดู Airline แล้วนะ ฝากบอกหน่อยว่าเนื้อเรื่องอันไหนก่อนนะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่อง pjibgamer กับ Incredibox นะ นะครับ ก็มาเล่นให้ดูนะครับ ตามที่น้องๆต้องการแล้วนะครับผม ยังไงถ้าใครชอบก็ คอมเมนต์กันได้นะ คลิปนี้ต้อง ลาไปก่อนเลยฮะ เดี๋ยวพี่จิ๊บ mix สักนิดนึงแล้วลาไปพร้อมกันเลยครับ เฮ้ย โคตรเข้าอะ เจ๋งว่ะ โอ้โห เพลงมันมันจริง ไปเลยครับน้องๆ